เอาตัวหนึ่งก็แล้วกัน เอาไปย่างเอาตัวนี้
ตัวไหนคะ ตัวนี้เนาะ
เอาไปย่างให้ร้อนๆทุกคนคะตอนนี้กำลังสั่งอาหารนะคะส้มตำแล้วก็ไก่ย่าง
ค่ะ
ที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ผาน้ำย้อยค่ะ
ผาน้ำย้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคย่างไว้ก่อน เดี๋ยว ดูส้มตำ
ปูปลาร้าหนึ่ง
ค่ะ
ข้าวเหนียวได้ไหมคะ ข้าวเหนียวข้าวสวยก็มี
เอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนาะ
เที่ยวข้าวเลย
ข้าวเหนียว
เอาก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งนะครับ
จานเป็นจานเหรอ
เดี๋ยวเอาเส้นอะไรคะ
เส้นเล็กครับ
เป็นเนื้อหรือเป็นหมู
เนื้อ
เนื้อ เล็กเนื้อหนึ่ง
เอาข้าวเหนียวหนึ่งนะ
ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสั่งเพิ่มโอเคตำส้มตำเลยค่ะ
ค่ะ เอาน้ำแข็ง
โอ้ครัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คุณผู้ชมนี่คือครัวนะคะ ก็ร้านใหญ่เหมือนกันค่ะขายเป็นอาชีพนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ กำลังเอาน้ำแข็งอยู่ นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวเขาหม้อเบ้อเร่อเลย
เดือด
ดูสิอุปกรณ์ค้าขาย <laughs> โต๊ะนั่ง ของเราก็มีลูก
เอาลงมากินได้เลยค่ะ
กินแค่นั้นแหละน้ำเป๊ปซี่ ทุกคนคะตอนนี้กำลังอุ่นไก่อยู่นะคะเขาจะใช้สองไม้นะคะ สองไม้ หนีบซ้ายหนีบขวา มันร้อนหรือเปล่าเนี่ยไหมคะ
ร้อนค่ะร้อน เพิ่งเอาออก
สิ
ไก่ก็เพิ่งสุก
ตอนนี้
ส้มตำเอาเผ็ดไหมคะ พวกคนหน่อยปะค่ะนี่จ้ะ
แค่นั้นก็พอละ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังตำส้มตำนะคะทุกคน เอาอะไรนะคะ อันนี้ก็โคกไม่ใช่เหรอ
ว่าขวดนี่
อ๋อขวดเล็ก เอาเล็กๆก็ได้ไม่ต้องสั่งเยอะมากหรอกเพราะว่า กินเยอะเกินไป ท้องอืด ตำส้มตำนะทุกคน ครกเบลเลอร์เลยนี่
กระเทียม
แม่ค้าก็วิ่งไปวิ่งมา ตำรอเลย อะไรคะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ชูรส
เอาไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้น <laughs> นิดเดียว เออค่ะเอาค่ะ
พอไหม
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ
น้ำตาลไม่ใส่จ้ะ
หาอะไรคะ
เอามะนาวก่อน
อ๋อมะนาว แม่ค้าก็ขายดี วิ่งไปวิ่งมาคุณผู้ชม เดี๋ยวกันเรากำลังอุ่นไก่นะคะทุกคน ดูซิว่าไก่ ร้านนี้จะเป็นยังไงอร่อยไหม อุ่นไก่ไฟก็ไม่ค่อยแรงนะ สุกหรือยังเนาะเนี่ย เราอุ่นตรงนี้ดีกว่าไหม
กินนะ ไม่ใส่น้ำตาลเลยใช่ไหม
ใส่เปรี้ยวนิดนึง
เดี๋ยวอีกนิด นัวยัง
เอาปลาร้านิดนึง
ใส่
ไม่ต้องเยอะมาก โอเค โอเคค่ะได้แล้ว
จ้ะ
นี่คุณผู้ชมค่ะวันนี้พามากินข้าวที่ผาน้ำย้อยผาน้ำย้อยนะคะ
ผาน้ำย้อย
อำเภอหนองพอกเหรอคะ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ส้มตำนะคะทุกคนก็ไก่ย่าง นี่ตัวนี้160ป่ะงี้ เนาะอันนี้160ใช่ไหมคะไก่160ส้มตำก็40
จ้า
บาทนะคะทุกคน วันนี้ค่อนข้างเงียบวันนี้ไม่มีคนเยอะเหรอฮะหรือว่ายังไม่มา
เงียบ <laughs> เงียบค่ะเงียบเงียบค่ะ
เพราะว่าฝนตกแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็มา
ฝนก็ตก
เดี๋ยว
หาฝนเนาะคนก็บ่มา
แม่นค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะอะไรนะ
เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย
โรงเรีย นเปิดเนี่ยโรงเรียนปิดอ่ะ
จ้ะ
โรงเรียนปิดเดี๋ยวก็ คนเยอะเนาะ สุกแน่นะ
สุกค่ะสุก
สุก อึ่งใช่ไหม
<laughs> อื่นก็หอม
ร้ องให้นี่เป็นสีสัน ฝนตกหอมหอมหอม หอมหอม
กินใส่ถุงไปมากินกันเลย
จ้า
บ่สับเลยครับเดี๋ยวเอาใส่ถุง
จ้ะ เดี๋ยวผมไปจังนี่นะคะเนาะ
จ้า โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาค่ะมาค่ะ
ขอถุงใบหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคโอ้น่าอร่อยไหมทุกคน
เอาไปมากิน
มาค่ะมากินน้ำกัน โอ้เป็นแซ่บเลยนะครั้งแรกครั้งแรกมาผาน้ำย้อย มาผาน้ำย้อยครั้งแรกนะคะทุกคน สองคนไปไหนอะ
นะ
สองคนนั้นนะ
ตอนนี้เอามาสองสามสามครับเนี่ย ซื้อมาสาม แล้วก็มากิน
น่าจะนึ่งมาจากบ้าน เมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ยังถือแต่มั้ง
คุณผู้ชมนี่จะเอา ใส่ แต่ถุงกลับบ้าน ไปฝากใครบางคน
มันสุกหรือยัง
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกไม่ต้องเอาเยอะโอเค มันไม่ค่อยสุกมันแดงๆเงี้ย
มันเป็นอะไรอย่างที่
มันไม่ค่อยแดงไม่ค่อยสุก สองคนนั้นไปไหน
เออนั่นเลยเบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งคักเบิ่งแหน่ กินข้าวกินน้ำ
หรือว่าไม่รู้ว่าเราเดินมาตรงนี้
โอ้โยแต่ว่าก็ อึ่งไข่บ่ไปเนี่ยบอก
ไข่อะไรคะ
ไข่อึ่งครับ
ไหนอะ
มันอยู่ในท่อเนี่ยท่อระบาย
แล้วรู้ได้ไง
ผมไปมองดูเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ที่ถ่ายมันว่าเห็นแต่มันอยู่ในท่อ
เดี๋ยวไปดูอีกที ยังไม่มาก็ยังไม่มา
ห้องกับอาบอยู่
ไม่น้ำล้างมือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนั้นเขามี
เออ อันนี้น้ำในกระติกครับ
ก๊อกเลย เดี๋ยวเราข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันเป็นกล่องแบบนี้นะดน
ข้าวเหนียวค่ะ
เออ
อ๋ออันนี้เป็นกล่องใบอะไรคะ
เป็นใบตาลค่ะ
ใบตาล
จ้ะ
อ๋อน่ารักดีอ่ะคุณผู้ชมมา นี่ โอเค มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ที่ผาน้ำย้อยค่ะส้มตำไก่ย่างนะคะทุกคนมาค่ะ